Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋านะคะ หลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาฟังมุมมองของ ไอ เอ็ม เอฟ ที่มีต่อตลาดจีนกันสักหน่อยนะคะ หลังจากออกมาหั่นคาดการณ์เศรษฐกิจโลก แล้วก็คาดการณ์การขยายตัวของเศรษฐกิจรายประเทศแล้วนะคะ กองทุนการเงินระหว่างประเทศก็ออกมาพูดถึงในแต่ละประเทศที่น่าสนใจ มาดูภาพของเศรษฐกิจโลกก่อนนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ หรือว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยออกมาหั่นประมาณการเศรษฐกิจในปีนี้นะคะ จากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัวได้ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ปรับลดคาดการณ์เหลือเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ จากหลายปัจจัยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของรัสเซียยูเครนที่เข้ามากดดันภาพของเศรษฐกิจโลก เพราะว่าทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อ เกิดปัญหาราคาพลังงาน แล้วก็ราคาอาหารที่พุ่งสูงขึ้น อีกทั้งยังส่งผลต่อ supply chain ให้ติดขัดด้วยนะคะส่วนประเทศขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างสหรัฐเองก็ถูกหั่นคาดการณ์เช่นเดียวกันนะคะ มาอยู่ที่การเติบโตปีนี้ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่คาดว่าจะโตได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ขณะที่เยอรมนีอิตาลีเองก็เป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักจากเรื่องของรัสเซียยูเครนนะคะ โดย ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยหั่นคาดการณ์ลงถึงกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทางด้านของเยอรมนีนะคะ ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าจะโตในปีนี้เนี่ย สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนอิตาลีก็คาดว่าจะขยายตัวเพียงแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และแน่นอนค่ะ ประเทศที่เจ็บหนักสุดก็คือประเทศคู่สงครามรัสเซียยูเครนนะคะ โดยรัสเซีย ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าน่าจะติดลบนะคะสำหรับเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยลบ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้าลบต่อเนื่องอีก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และยูเครนเองค่ะมีโอกาสที่จะติดลบถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับการขยายตัวของเศรษฐกิจก็แปลว่าเศรษฐกิจเนี่ยหายไปถึง หนึ่งในสาม ทีเดียวนะคะ จากเหตุการณ์สงครามที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนประเทศที่ถือว่าหลายคนจับตาก็คือจีนนะคะ เพราะว่า ไอ เอ็ม เอฟ คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะขยายตัวเพียงแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ถือว่าห่างไกลจากเป้าหมายการเติบโตของทางการจีนที่เซตไว้ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอสมควรเลยนะคะ อย่างไรก็ตามถ้าเข้าไปดูในรายละเอียดค่ะเศรษฐกิจจีนดูเหมือนว่าจะมีความท้าทายหลายด้านทีเดียวนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการดำเนินนโยบายการเงินที่สวนทางกับธนาคารกลางหลักอย่างเช่นสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ โดยกองทุนการเงินระหว่างประเทศออกมาคาดการณ์นะคะว่าจะเห็นทิศทางของสัญญาณการชะลอตัวเศรษฐกิจจีนในหลายมิติ หนึ่งในนั้นก็คือเริ่มเห็น outflow นะคะ หรือว่าเงินทุนไหลออกจากตลาดหุ้นจีน รวมทั้งตลาดตราสารหนี้แล้วก็กองทุนรวมนะคะ หลังจากมีเหตุการณ์รัสเซียยูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะโดยถ้าไปดูยอดเงินลงทุนของกองทุนทั่วโลกนะคะหรือว่า global fund นะคะที่ลงทุนในจีนน่ะพบว่ามีเงินไหลออกนะคะถึง เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่คือเงินที่ไหลออกจากตลาดหุ้นจีน เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ส่วนตลาดตราสารหนี้มีเงินไหลออกมากกว่าถึงหนึ่งเท่าค่ะเพราะว่าเงินไหลออกจากตราสารหนี้จีนเนี่ยนะคะออกไปถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะซึ่งแน่นอนว่าประเด็นหนึ่งเลยก็คือการขยายตัวที่ชะลอลงของเศรษฐกิจจีนจากการล็อกดาวน์เมืองใหญ่อย่างเซี่ยงไฮ้และอีกหลายเมืองเพื่อให้ล้อไปกับมาตรการ Zero Covid หรือว่าการที่ไม่มีผู้ป่วยโควิดในประเทศจีนที่ทางการพยายามที่จะดำเนินการไปให้ได้นะคะแล้วก็ทำให้ ไอ เอ็ม เอฟ เองก็ลดคาดการณ์เศรษฐกิจจีนที่บอกไปว่าปีนี้คาดการณ์ว่าจะโตแค่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากก่อนหน้านี้ที่ประเมินว่าอาจจะขยายตัวถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังน้อยกว่านะคะเมื่อเทียบกับ Official หรือว่าตัวเลขเป้าหมายของทางการที่อยากจะโตให้ได้ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะนอกจากนี้ถ้าไปดูเปรียบเทียบอย่างชัดที่สุดก็คือตัวบอนด์ยิวสิบปีนะคะของจีนกับสหรัฐเราเห็นตอนนี้สิบปีบอนด์ยิวสหรัฐเนี่ยพุ่งขึ้นไปแตะประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะแต่ตัดภาพมาที่จีนนะคะซึ่งตัวเลขเนี่ยแทบจะไม่มีผลตอบแทนเลยเขาบอกว่ายิวของจีนสิบปีเนี่ยนะคะตอนนี้ offer no yield ก็คือแทบจะไม่มีผลตอบแทนให้กับผู้ลงทุนเลยนะคะซึ่งก็ถือว่าเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยก็แตกต่างจากสหรัฐอย่างมีนัยสำคัญค่ะ และประเด็นเหล่านี้เองนะคะก็กดดันให้ค่าเงินหยวนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐปรับตัวอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะเงินหยวนได้ไปอ่อนค่าที่สุดในรอบหกเดือนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งสัญญาณต่างๆเหล่านี้เองก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนตอนนี้ค่อนข้างอาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้ภาพรวมของความสนใจในแง่ของการลงทุนก็ลดลงนะคะแต่เรื่องนี้ค่ะ ไอ เอ็ม เอฟ บอกนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินที่ไหลเข้าจำนวนมหาศาลในรอบสองปีที่ผ่านมาเงินที่ไหลออกจากตลาดหุ้น เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐจากตลาดตราสารหนี้ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐยังถือว่าค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะแต่ต้องจับตาสัญญาณอย่างต่อเนื่องค่ะว่าทางด้านของเศรษฐกิจจีนนั้นจะขับเคลื่อนไปในทิศทางไหนจากการกำหนดนโยบายผ่านทางการนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเห็นค่อยๆทยอยออกมาตรการที่จะ healing นะคะหรือว่าพยายามที่จะทำให้ตลาดเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาณของการหยุดหรือว่าระงับ Common Prosperity หรือว่ากฎความมั่งคั่งร่วมกันที่สีจิ้นผิงตั้งใจจะทำเอาไว้ก่อนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้รวมถึงมาตรการที่เขาพยายาม สนับสนุนการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุน แล้วก็พยายามยกระดับตลาดอสังหาริมทรัพย์ให้ฟื้นความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาได้ หรือมาตรการทางการเงินต่างๆที่เข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะยังไม่ได้เปี้ยงปังแล้วก็โดนใจมากพอ จนทำให้เศรษฐกิจจีนแล้วก็ฟันโฟลนั้นกลับมาคึกคักอีกครั้ง คงต้องติดตามค่ะว่าจะมีไม้ไหนเด็ดเด็ดเพิ่มเติมหรือไม่ ไม่เช่นนั้นเองก็อาจจะสูญเสียความเชื่อมั่นในระยะยาวได้นะคะ นี่คือภาพรวมที่นำมาฝากกันค่ะสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋า ส่วนใครที่ลงทุนในหุ้นจีนก็อาจจะต้องอดทนกันสักหน่อยถ้ายังรักจะลงทุนอยู่นะคะ เนื่องจาก year to date เนี่ยหุ้นจีนก็ร่วงลงมาแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าไปดูกองทุนบางกองทุนโดยเฉพาะที่ไปลงทุนในเทคโนโลยีของจีนเนี่ยก็ร่วงลงกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเช่นกัน ท่ามกลางแรงกดดันที่ยังไม่ได้คลี่คลายมากนักนะคะ ดังนั้นเราจึงย้ำกันเสมอค่ะ ว่าในความเป็นจริงถ้าอยากจะลงทุนในระยะยาวสิ่งสำคัญคืออย่าลืมกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์หลากหลายประเภท และประเภทเดียวกันก็ควรไปในหลายๆตลาดด้วยนะคะ บทเรียนช่วงโควิดที่ผ่านมาก็น่าจะสะท้อนความจริงของเรื่องความสำคัญด้าน asset allocation เป็นอย่างดีนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกความตั้งใจของทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring